ตลาดสดสุรินทร์เวลา 11:53 น.นะครับก็พาคุณผู้ชมมาสายๆนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ คือจะเที่ยงแล้วล่ะนะครับคุณผู้ชมพามาดูนิดหนึ่งนะว่านี่กระมรบาทนี่กระมร นะฮะหรือแมงกะชอนบ้านเราเนี่ยแหละคุณยายก็เอามาขายกัน มาที่ร้านพี่อายนะ ร้านพี่อายนี่เขามีกุ้งมีอะไรด้วยเด้อพี่อายเนี่ยวันนี้ ได้กุ้งมายังไงเนี่ย
ได้กุ้งมาจากห้วยค่ะ
ห้วยเสน่ห์เราเนี่ยนะ อย่าแน่นอนเถอะ นี่พี่อายเขาเอามาขายนะ
ใส่กระป๋อง
อ๋อฝีมือพี่อายเองเลยเหรอ อ๋อลูกๆไปใส่มาขายคุณผู้ชมดูนี่กล่องละยี่นะเนี่ยคุณผู้ชม
กอง50
3 กล่อง50 บาทร้านพี่อายครับเนี่ย ฝากด้วยครับฝากด้วยครับเดี๋ยวลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วมาอุดหนุนได้เลย นะครับเนี่ย ก็มี นะฮะผักเผือกจากชุมชนต่างๆก็เอามาขายกันนี่ก็เป็นซอมกระจับซอมกระบองข้าวต้มด่างนะอันนี้ทางประมาณเจ
อันนี้50อันนี้
อ๋อ กิโลละ100โอเคคุณยายอยู่ทางมุมนี้คุณผู้ชมมาอุดหนุนกันได้ ทางนี้ เดี๋ยวพาดู นี่ฮะคุณผู้ชมดู นะฮะนี่ถั่วมีถั่วต้มมีอะไร ผักเผือกอะไรก็เยอะแยะกันไปเดี๋ยวพี่น้องเราจาก ทางนี้ก็คือคอโคพี่น้องเราทางนี้ วางขายกัน 11 จะ 12 แล้วคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมา ดู ก่อนจะเที่ยงนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ ผลไม้พวก แตงโมนะฮะแตงโมทางนี้ ร้าน ขนมจีนพี่นิดนะฮะอยู่ด้านในครับคุณผู้ชมนี่ลูกค้ากำลังเยอะอยู่เลยกำลังตักขนมจีน ครับเป็นชุดๆกัน นะ ดูส้มโอเนี่ยลูกละ20นะฮะ นะฮะ ผักต่างๆ10 บาท ขนมจีนด้านใน
ตานั่นก็ไม่เห็น
นะครับ
ตาอ้วนเขาบอกว่าให้ซื้อ
อันนี้ดีๆฮะที่16 กุมภาพันธ์ 2569คุณผู้ชมครับ ดูฮะผักพื้นบ้านต่างๆนี่กุ้งก็มี แม่ตรับก็มีครับเนาะตรับ นี่มาทางนี้พี่น้องเรานี่อันนี้กุ้งจากอ่างอำปึลเลยนะ
ค่ะ
นี่กุ้งจากอ่างอำปึลนี่ฮะ เยอะแยะไป ซื้อกุ้งแถมน้ำแข็งมาด้วย
พวงละ 20 เปรี้ยวค่ะ
นี่ พวงละ 20 บาทเปรี้ยวไม่เปรี้ยวคืนได้
คืนได้ถ้าไม่เปรี้ยวมา
นี่ถ้าไม่เปรี้ยว3 จาน 50หรือ
จ้า
3 จาน 50เหมือนกัน
โอนเลยมีเหรียญ
ไม่มีฮะผมไม่ต้องถามครับผมมาแต่ตัวฮะ เออ เออ นี่ฮะ เยอะแยะกันไปก็คือเที่ยงแล้วก็คนก็ไม่ค่อยเดินละ คุณผู้ชม เดี๋ยวก็มีเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆอยู่ นี่ คุณผู้ชม ผักเผือกสวยงาม สวยงามมากสวยงามมาก นี่ไง ผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นเมืองสุรินทร์มีดี อัปเดตกันให้ชมกันวันที่16ได้เลขได้อะไรกับเขาหรือเปล่า
ได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้วใช่ไหมอยู่ในใจเนาะ ไปชมฮะ ให้เห็นกัน คิดเมนูออกมาหาเครื่องไปสลอได้เลย นะครับ ของมีดีเยอะแยะเลยบ้านเรานี่เห็นไหมล่ะผักเผือกอะไรก็เยอะแยะกันไป นี่ฮะ เวงจะดันเนาะบาทเนาะเวงยาวไปถึงนู่น จะดันแม่นาก็อยู่ฝั่งนี้ แม่นากำลังนี่อยู่ โอ้มะเขือเทศสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ของชุมชนก็ปลูกเองได้ขนาดนี้คุณผู้ชมนี่ นี่ 10 บาทนะคุณผู้ชมดูนี่10 บาทนะ เนี่ยใส่ถุงให้ผมหน่อย เนี่ยคือเอาไปจิ้มเกลือฮะผมเอาไปกินเล่นๆเฉยๆนั่นเนี่ย ปลูกเองได้ขนาดนี้คุณผู้ชมดู นี่เห็นไหมฮะเยอะแยะเลย พี่น้องเราเก่งครับเดี๋ยวนี้ ของชุมชนเขาเก่งมากทุกวันเนี้ย เขาปลูกเองได้ขนาดนี้แล้ว พี่แอนไปไหนวันนี้
ปวดเอว
ปวดเอว
หยุด
อ๋อ
ของหนัก
ยกของหนัก พี่แอนก็ลาพักร้อนปวดเอว อ่ะ คุณผู้ชมดู ทางนู้นก็เป็นปลานะฮะทางนู้น ก็ปลาครับทางนู้นเป็นผักทางนู้น ไม่ดู ผัก สวยทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมครับนี่ สวยสะพรั่ง ผักผึก คิดเมนูออกแล้วมาซื้อผักไปทำได้เลยนะเขาพร้อมอยู่แล้วทางนี้ เห็นไหมฮะนี่มาโละมาเร็วแต่หน้าเว้ยนี่เนี่ยผักหวานนี่ผักหวาน อันนี้ก็เอาใบบัวบก อันนี้ก็ เสด็จปะ กันจอง ซักเมไปมันเมียนเนาะ กันจองเหมือนกัน นี่ฮะ ยาวไปถึงโน้นคุณผู้ชมครับนี่ มีซอมมีอะไรเยอะแยะไปคุณผู้ชมก็มาอุดหนุนกันได้ครับ นี่คุณผู้ชมดูนี่คือแตงโมที่ไปซื้อมาเมื่อสักครู่นี้นี่พากันแดงเจเลย แม่ฮะฝีมือ ประมาณนี้ นี่คือบรรยากาศจากภาพตลาดสดเมืองสุรินทร์ บ้านเราครับคุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ขายก็ขายกันอย่างเงี้ย ดู นี่ อันนี้กันเตรียมแล้วก็มีขนมโชกทางนี้ โอ้นี่ขนมอันไข่หงอะไรก็ขายดีนะ
ค่ะขายหมดแล้วค่ะ
แม่นาเขาก็เตรียมอันนี้ก็ได้จะหมดแล้วเหรอนี่ขุดอะไรโอ้
ขายดี
ขายดี นี่ อ่ะสู้ๆสู้ๆนี่คุณผู้ชมอย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับเนี่ย ขนมโชกขายกันทุกวันไม่มีวันหยุดราชการยกเว้นมีใครป่วยใครเจ็บเข้าโรงพยาบาลถึงได้หยุด ถ้าไม่งั้นก็ขายกันตะพึดตะพือเลย ประมาณนี้ ภาพบรรยากาศจากตลาดเมืองสุรินทร์วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ครับดีๆอีกวันหนึ่งนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปจากเนาะนมนำเสนอท่านครับ บรรยากาศ ทุกๆการเคลื่อนไหวของจังหวัดสุรินทร์นำเสนอท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอัปเดตกันให้ชมเรื่อยๆครับ
มันโดนเชื้อกินน้ำเลี้ยง
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ